สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน พ่อกำนันแสงทองครับตำบลหนองขามอำเภอหนองขาม จังหวัด ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง ตลาดนัดแห่งที่สองครับบ้านหนองขามนี่พี่น้องเด้อ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ วันนี้ก็ มีงัวมีควายกำลังเข้ามาอยู่ครับพี่น้อง เอาข้อกับป๋า เอาพี่น้องงัวกำลังเข้ามาครับ กำลังเข้ามา ฝนตกก็ไปตลาดไหมรถบางทีมาใส่เราครับนี่ ครับมีในบ้านเข้ามาซื้อมาหากันเบิ้งอยู่ครับเบิ้งบรรยากาศได้พี่น้องเด้อมื้อเนี่ย
รักมันน่ะขายได้บ่
เอาเบิ้งบรรยากาศการซื้อการขายครับฝนตก
หาผมจะซื้อดอก กับอันน้ำมันพืช
ธรรมดาทุกคนน่ะก็ต้องมาหาแบบ
พอได้กับไปกับไป มันเนี่ยลูกมัน กำไรจะใส่กับบ้ากับไปตราปล่อยปล่อยตัวรัวรัว
เท่าไหร่บุนี่พ่อพ่อน้องไว้เท่าไหร่บุนี่
เอาไป
หกพันห้า ตัวแม่ อืม
ผมเบิ่งน้ำเป็นว่าเป็นของสิบบาท
อืมหกพันห้าเพิ่นห้องไว้ เป็นยังไงมักบ่ล่ะพ่อ หกพันห้าครับ
ไม่ได้ของพันก็ด้วยเลยล่ะ ไปแล้วก็ไปตัว
สวัสดีครับผมได้มาจากตัวมื้อเนี่ย
สามตัวครับสามตัว
สามตัวสาวกับแม่ลูกเนี่ยเอาแม่ลูกก่อนเหนียว
กับผู้น้อย
แม่ลูกเท่าไหร่นี่แม่ลูกเนี่ย
ว่าสิบสองครับว่าสิบสอง
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกผู้น้อย
โอ้ ขายแล้วตีไหนหรือยัง
เนี่ยครับเนี่ยของเราคอยนี่ละมา
ขายขาย
โอ้ หมื่น
พันหาเรา
หมื่นสองพัน
ครับ
อืมแม่ลูกลูกผู้ลูกลูกแรกพ่อปึ้ง
ลูกก็ได้เดือนเดียวครับ
ลูกแรกเนี่ย
ลูกสอง
ลูกที่สอง
ว่าจะเป็นแม่มัน
อันตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ผู้น้อยว่าเจ็ดพันครับเจ็ดพัน
ตัวนั้นของพ่อปึ้งเจ็ดพันอืม
คุยกันได้
เออคุยกันได้โก้รู้
ที่เราขายครับ
เอาพ่อปึ้งบอกเบอร์
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสามศูนย์ห้าสาม
ครับหมื่นสองพันกับเจ็ดพันเนาะ
ครับผม
ผู้น้อยเจ็ดพันครับตัวนี้
พอได้พอได้พอซื้อปุ๋ยรถกินพอได้ซื้อปุ๋ยรถกิน
เออครับครับครับยังดียังดี เราบอกว่าเราขายหมื่นสองพันครับตัวเนี้ย พอได้ค่าซื้อพอได้ซื้อผงชูรสพนันนาเราว่า เอา
ใส่บูทมาวะ
เนี่ยครับลูกตัวเมียไอ้ลูกตัวผู้หมื่นสองพันครับต้องห้องไว้ ลูกก็แดงดีจะได้ละครับเนี่ยก็ได้ แดงดีอยู่ของเราอยู่นะ เอาไปโทรหาเราครับเด้อเนี่ยของพ่อพึ่งครับให้เราไปส่งเอาเอา ลุงผู้บ่าวหล่อตัวนี้ครับห้องไว้หมื่นสองพันครับ แม่นี้ เขาแม่นี้ แม่นี้สวัสดีครับผม
จ้า
ผู้บ่าวหล่อเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสองพันห้าจ้ะ
หมื่นสองพันห้าร้อย โอ้ลูกตัวไหนเงี้ยแม่ เป็นบาจีพอพันในต้นนี้เนาะ
ตัวไหนกับว่า
หนากูปลูกดีดี หนากูปลูกดีดีเอาแม่นี้บอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
ศูนย์หกสองห้าห้าหกหกห้าเจ็ดห้า
แม่นี่บ้านหนองบัวใหญ่เนาะแจ้งสนามนางถึง อ้าว หนองบัวใหญ่ครับน้อยนี้หนองบัวใหญ่ อีบัวใหญ่ สองห้าร้อยครับของแม่นี้ครับ สูงก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบได้อยู่ครับเนี่ยฮักล้อเตี้ยอ้วน พอพันได้อยู่ครับ อ้าวเราไปดองออกเด้อครับพี่น้องเด้อเนี่ย พวกเราเป็นนั่นต้นนะครับลำปีอยู่ขางนะครับ แม่สาวให้ปอกตัวนี้ครับ เดี๋ยวคนยึดห้องมาราคาแต่ไหนไปถามราคาไปให้ได้พี่น้องเด้อ เป็นว่าแม่สาวอายุประมาณปีนึงแล้วครับเนี่ยปีสิบสองเดือนสิบสามเดือนนี่แหละอ๋อสิบสามสิบสี่เดือนเนาะไม่เกินนี่ครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ สองสิบห้าบวกลบสูงนะครับเนื้อหนังดีครับ เนื้อหนังดีมาเต็มแล้วครับอกลึกหนาดี ปอกสวัสดีครับผม เท่าไรล่ะแม่สาวนะ ห้องไว้อะ
ห้องว่าสิบเก้าจุดเนอะ
สิบเก้าหมื่นหมื่นเก้าพันเนาะเอาบอกเบอร์นะ
ศูนย์เก้าสามครับศูนย์แปดสามห้าหกหนึ่งเก้า
ครับให้ปอกเนาะ หมื่นเก้าพันเอา แม่สาว เนื้อหนังมาเต็มเลยพี่น้องเนี่ยแน่นดีเว้ย <laughs> เหลียบลื่น เรื่องเนี่ยคือคุณดีแต่ว่าให้บอก เนาะเอาไปเลี้ยงเนี่ยโอ้ พอถึงสองหมื่นได้พี่น้องเด้อเล็บดีซ้ำๆเล็บจ้ำดีดี เล็บเล็บสั่นดีครับงาม สรุปดีครับตัวตัวเนี่ย หมื่นเก้าพันครับหมื่นเก้าพัน บอดื้อครับดูเราบอดื้อ เป็นงัวเลี้ยงครับบอดื้อ เพชรดำครับเพชรดำ เอาเมืองพ่อ ประสิทธิ์ในห้อยครับ ระวังล้อ ระวังล้อขายงัวแล้วก็ตัดหญ้าไปให้งัวน้ำครับนี่แหละวิถีชีวิต ซื้องัวแล้วก็เลี้ยงงัวก็ขายงัวนะพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าไปถ่ามันอยู่สนามเพิ่นก็เอาไปให้น้ำครับเนี่ย ไปซ้ายขจีฮอดแต่งัวพี่น้อง เจ้าของบ่อิ่มก็เป็นอย่างขอให้งัวได้อิ่ม นี่ของป่าชัยด้วยเนี่ย ของป่าชัยด้วยเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เอามึงงัวของพ่อชัยครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นงัวผู้ลูกผู้
สองหมื่นสี่พันห้า
ลูกผู้เนี่ย เอาพ่อชัยบอกเบอร์ผมเนี่ย
ศูนย์เก้าห้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสองครับ
สองหมื่น
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผมเอาเบิ้งลูกตัวแรกนะพ่อเนาะ ลูกแรกครับเอาเบิ้งรายละเอียดครับ เอาผู้ใดก็มักโทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ยลูกก็โอ้ โอ้ก็ดีอยู่ แม่สูงร้อย ร้อยสี่สิบได้แล้วครับแม่นะลูกก็ร้อยสี่สิบห้าได้
ผมว่าผมขาดผมซื้อสิบเจ็ดร้อย ขาดเลย ผมเที่ยวน้ำพึ่งสองพันห้า
หอยออฟบรรยากาศขายสิออฟขายเอาเจ้ เข้ามาเลยเนี่ย เอาเนี่ยพ่อก็เขาออฟกำลังเข้ามา แทนคุณฟาร์มบ้านหนองย่าลังกากำลังเข้ามาครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว พอแล้ว
แม่ลูกเท่าไหร่พี่อ๊อฟ
มา ออฟกำลังถาม
ว่าไปสิบเจ็ดครับ
มันก็พอฟังอยู่เด้ลูกมันตัวใด
อืม
ลูกตัวน้อยนะ ลูกตัวแดงครับ
อ๋อ เราห้องหมื่นเจ็ดครับ แม่ลูกลูกตัวผู้แต่แม่ออฟ
ตัวผู้ครับ
ลูกผู้ลูกแรกบ่
ลูกแรก หรือเปล่า
หรือเปล่าบ่แรกกับสองบ่หนึ่งบ่หนึ่งกับสองอะไรสองอันนี้เนาะ
ครับวันนี้ครับ
หมื่นเจ็ดพันเดียว
ห้าที่สองหมื่นเจ็ดพันครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ย
ตัวดำน้อยตัวนั้นห้าพันห้าครับ
ตัวผู้เดียว
ครับตัวผู้
อืมหมื่นเจ็ดพัน ใหญ่ดีได้เนาะ ออสบอกเบอร์พี่หน่อยมะ
ศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งสองครับผม
ครับหอยออฟแทนคุณฟาร์มบ้านหนองยาลังกาเอา มาเบิ่งรายละเอียดครับ ตัวผู้น้อยแสดงก็ตัวผู้น้อยเนี่ย
หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อย เมืองวัวหกพันห้าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อืมเป็นตุ่มน้อยนึง นี่แม่เขาครับ สิบเจ็ดห้าร้อย
ที่ชื่อโอมที่บ้านล็อกใกล้กันกับพ่อ
มันไปขายอยู่เขียงแม่ที่เมื่อวาน
พ่อกับพี่นางพี่นางสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาส่งตัวมือเนี่ย
จ้า
ตัวผู้
ตัวผู้
ห้องไว้เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
เจ็ดพันห้า
อันพี่นางเจ็ดพันห้าเนาะสองตัว ตัวละเจ็ดพันห้าสองตัวหมื่นห้าพันครับเอางามของเราอยู่ครับเนี่ย สีแดงแดง ของพ่อมา สูงก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบห้าได้แล้วครับเนี่ยความสูงอะ
ตัดจ้อย
ว่ากับเราแล้วผมจะไปตัดหุ้นตัดข้างปากกล้วยก่อน
เอา เอา
แล้วก็กับ
อันไหน
บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองของพ่อม้าจ้า
ก็มา อ่าครับอ๋อได้ขายเลยครับเด้อพอมาเด้อมัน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 
เนี่ยเวลาเครื่องถึงหัวเลยเวลา
อาไปแน่เด้อ
เสียงเสียง เวลาเครื่องถึงหัวเลยเวลา
กำลังมันเลยเพื่อนเนี่ยตัดอยู่ได้อีกเสียน ป๊อกเพิ่งไปเท่าไหร่ก็คู่เนี่ย
สิบห้าครับ
หมื่นห้าพัน
แม่น
อืมเอาบอกเบอร์พี่นะจะค่อยไป
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองห้าสอง
สองห้าสอง
ห้าหนึ่งสามสอง
ห้าหนึ่งสามสองให้ปอกเนาะเอาครับ หมื่นห้าพันครับสองตัวลงห้องไว้ครับ เป็นสายผูหล่อๆด้วยนะครับเนี่ยหล่อๆของเราอยู่เนี่ย สีแดงพร้อม หนองตั้งดีดี นี่ครับตัวนี้เราขายยกครับหมื่นห้าพันครับต่อได้อีกอยู่ อืมครับนี่สองตัวเนี่ยคู่นี้นะครับเดี๋ยวเบิ้งข้างหลังครับ หมื่นห้าพันครับพี่น้อง เราหันหน้ามาเห็นแต่ท้าย เดี๋ยวไปถ่ายข้างไหนเบิ้ง นี่ครับของห้อยปอกสองตัวครับ เราห้องไว้หมื่นห้าพัน คู่นี่ครับ ถามเอาแล้วครับเลือกต่อได้อีกอยู่จากน้อยอยู่ ครับอีกบรรยากาศหนึงก็คือบรรยากาศของการขายหญ้านะครับเด้อเนี่ยเพิ่นก็ปลูกหญ้าแล้วเพิ่นก็เอามา ขายไว้ในตลาดงัวครับเพิ่นขายอยู่ มัดละยี่สิบบาทครับ มัดละยี่สิบบาทคันเอาร้อยนึงก็ได้เจ็ดมัดพอดีครับ แถมอีกว่า เจ็ดพันร้อยพนะเพิ่นว่าครับนี่ยายาทุกยาครับอันนี้เป็นยาน่าจะเป็นยาเนเปียนะครับนี่พี่น้อง ทางห้อยซื้อมาเพิ่นก็ซื้อไปให้งัวเพิ่นจังซั่นล่ะครับเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็ซื้อ ไปให้งัวเพิ่นสั่นซื้อติดรถไปสั่นนะครับใส่ท้ายรถไป
ครับ
พ่อกับพ่อมาถึงพ่อมาถึงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านพ่อกับน้าแสงทองเว้ยเนี่ย
น้องขามตลาดกำนันครับผม
เออเอาพ่อได้ยังมาเนี่ย
โอ้นี่ครับได้ งัวผูครับขายแล้วนะเนี่ย
อันนี้ก็พูดเนี่ย วันนี้ขายแล้วเดีย
ครับตัวนี้ขายแล้วครับแปดพันตัวตัวนี้ไงเนี่ย
โอ้แปดพันกว่า
เหลือกล้วยน้อยคู่นึง แล้วก็ปูน้อยตัวนึงแล้วก็แม่งัวเอ่อแม่สาวใหญ่ตัวนึงครับมือน้อยๆครับสาวใหญ่หมื่นสิบห้าร้อย
อืมเอาเบิ้ง อันนี้สาวใหญ่ดิเนี่ย อืม หมื่นโอ้หมื่นสิบห้าร้อยแล้วแล้วคู่นี่เด้เนี่ย
อ่ากระบือนี่คู่นี่ผมเปิดเก้าพันห้าครับสองตัว้
คู่เนี่ย โอ แบบว่า
ตัวผู้ไอ้นายทั้งคู่ครับ
แดงเออสองสีต่างต่างสายพันธุ์เนี่ย
ครับแมนต่างสายพันธุ์ครับ
เท่าไหร่ก็
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าเนาะตัวตัวผู้บ่าวคุณเนี่ย
ครับผม ผู้บ้านผมเปิดแปดพันครับผม
โอ้เดี๋ยวอ๋อตัวนี้ตัวนี้แปดพันเนี่ยตัวนี้ตัวผู้เนี่ย
ครับ
อืม
คุยกันได้อีกอยู่
ที่กันได้อยู่ราคาห้องเนาะ
ครับราคาต่อรองกันได้
แปดพันแกดี
แกดี
เอาพอพูดถึงฝากเบอร์ให้ผมนะ
ครับศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผม
เอาวันนี้ราคาวัววันนี้ครับพ่อบุญถึงเป็นยังไง
กระเถิบขึ้นมาอีกเป็นพันขึ้นครับผมเมื่อเนี่ย
คือเก่าคือเก่า
ครับคือเก่าครับผมแมน
ขึ้นขึ้นน้อยขึ้นขึ้นคือเก่า
ครับขยับก็เก่าอยู่ด้วยครับก็เมื่อวานอยู่ครับ
ขึ้น เอาขยับอีกเอาครับราคาวัววันนี้ก็พ่อบุญถึงครับ
ครับกระแสขึ้น อันนี้ตลาดเล็กเด่นถ้าตลาดใหญ่จะขึ้นอย่างน้อยสองถึงสามพันบาท
เนี่ยของแท้นะครับพี่น้องเนี่ยของแท้เราบ่โกหกผู้ใดดอกเนี่ย
ครับผม แมนครับตรงๆเลยครับ
แต่วัวเราก็ดีดีตรงๆคนจริง
ตรงๆครับคือขายตามนี่
เอาครับ ครับวันนี้ก็ที่ขอจบคลิปตลาดนัด บ้านพ่อกำนันแสงทองมาสมีเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับวันนี้สวัสดีครับ